May benefit from games.
จบพระเอกตายนางเอกตาบอด
อ๋อเหรอ โอ
นายเค้ยได้ดูใช่ไหมเขาจับให้ผมมาเป็นตำรวจตอนสุดท้ายนี่สนุกมากเลยนะเห็นเขาบอกว่าหักมุมด้วยแหละนี่ก็รอภาค2อยู่นะ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ โอ้ ใช่ภาคสองรออยู่เหมือนกันเลย เออนี่แล้วไอ้ถึงแก่กรรมอะไรของนายอะเซฮะ
ไม่ต้องห่วงหรอกตราบใดที่นายไม่ได้เล่นเกมนายก็ไม่เป็นอะไรหรอกน่าเชื่อฉันนะ
ไอ้หลานชายอยู่ไหมไอ้หลาน
มีใครมา
ฮะ
ชายหลานชายหลานโอ้ย
ฮะ โอ้ดู
เห็นน้ำยาปรับผ้านุ่มของลุงไหมไอ้หลานชาย ไม่เห็นอ่ะก็ที่แกดื่มอยู่นั่นน่ะ
ฮะเอ๊ะ
โอ้ยโอ้โอ้ เต็มหน้าเลยวันหลังกินก่อนก็ได้แล้วค่อยพูดแหมไม่มีมารยาท
เอ๊ะ
รู้สึกว่ามีคนมาหานะ
ใครวะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอ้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 อ้าว โอ้โห ผมนี่เช็ดหน้าเลย
สวัสดีค่ะพ่อกับหนูเพิ่งย้ายบ้านมานะคะอยากทำความรู้จักกับคุณลุงนะคะ
โอ้ เสียงสวัสดี
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
โอ้ อ๋อยินดีมากเลยครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
หนูมีคุกกี้มาฝากคุณลุงด้วยนะ
สาบานเลยว่าไม่ได้มองคุกกี้โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ยเซ
อะไร
พอดีว่าฉันจะขึ้นไปข้างบนหาอะไรกินหน่อยนายจะเอาอะไรไหมเซฮะ
ไม่เอาขอตัวรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยไปดีกว่า เฮ้ยบานแสนสุขนอนเหมือนดังหนูเลยอ้ายนะ
อะไรของเขาวะ ไปคนเดียวก็ได้เจอ ดูอะไรกินมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยโอ้โห ใครเอาคุกกี้มาไว้ตรงนี้เนี่ยน่ากินจริงๆเลยเฮ้ยขอลองหน่อยนะจะเอา
ห้ามแต่คุกกี้นั้นเป็นอันขาดเลยนะถ้านายกินมันเข้าไปแล้วก็นายจะซวยแน่ๆ
ทำไมอะเซทำไมถึงกินไม่ได้อะเซฮะมีอะไรเหรอฮะ
ดูสินู่นน่ะดู
ไหน
จ้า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 
ทำไมลุงแกถึงเป็นแบบนั้นนะเซฮะ
สงสัยคุกกี้มียาซ่อนไว้อยู่
โอ้โห
ดูสิคึกเลย
แสดงว่าคุกกี้เมื่อกี้มันใส่ยาพิษสินะใครกันนะที่มันทำแบบนี้เนอะ เอ๊ะเฮ้ยเซนายเฝ้าลุงฉันไว้ก่อนนะเดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่งจะ
ลางสังหรณ์ไม่ดีเลยจริงๆสงสัยต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย ลุงทำใจดีๆไว้ก่อนนะ ทำไมเป็นเอา
พระเจ้าช่วยโอ้โหนี่คนหรือนางฟ้า
สวัสดีค่ะดิฉันสวิฟนะคะเพิ่งย้ายมาเมื่อวานค่ะอยู่บ้านตรงข้ามอยากทำความรู้จักไว้ก่อนนะคะ
โอ้ดีเลยครับคุณสวิฟครับผมเนี่ยยังโสดนะฮะแล้วก็
ไม่เห็นอยากจะรู้เลย
ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะ
อุ้ยชอบเล่นเกมด้วยเหรอคะขอเข้าไปดูห้องหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับได้เลย
เงียบๆนะไอ้ตุ๊กตาทาสไม่งั้นแกจะโดนสับเละแน่เฮ้ย ตัวเป็นตุ๊กตาแล้วยังพูดไม่ชัดอีก
นี่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะฮะนี่คือห้องเล่นเกมของผมเองครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนฮะเนี่ยเลยฮะห้องนอนพาวลี่พรีเซนต์มาก อ้าวเฮ้ยมาได้ไงเฮ้ยไปแล้วนะจะตูบอะไรมาทำไมเนี่ยฮะโหยแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักพิงสำหรับ
เอ๊ะแล้วนั่นอะไรเหรอคะนั่น
ไว้ อ๋อก็แค่คอมพิวเตอร์ธรรมดานะฮะไม่ต้องสนใจหรอกครับ
อุ้ยน่าสนใจจังเลยค่ะ
ไม่เข้าใจผู้หญิงเลยจริงๆ
คอมนี้มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อคอมพิวเตอร์นั้นแหละครับเอ้ยมันตกลงเอ้ยไม่ใช่มันซื้อมาฮะผมซื้อมามันมาจากร้านคอมพิวเตอร์ฮะมันก็แค่คอมพิวเตอร์ธรรมดาไม่ต้องสนใจมันหรอกครับ
ขอลองดูหน่อยนะ
พี่แกออกมีดบลิงมาเนี่ย อ๋อคุณครับคุณทำอะไร โอ้ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเลย คุณนะ เดี๋ยวเก็บคำพูดของคุณไว้เถอะครับเพราะคำพูดของคุณมันมีค่ามากเลยนะฮะ เป็นไงล่ะกั้นไว้นานเกิน
มันฟื้นแล้วสินะ
จะ โอ้โห มากันทั้งบางเลยเฮ้ยเจ๊นะเจ๊หลอกเราได้เฮ้ยหนีดีกว่า อุ้ย ว้าย โอ้ ว้าย ช้าก่อนมิตรสหายพวกเจ้าหยุดการกระทำแบบนี้เถิดจะได้ไม่เกิดภัยในภาคหน้าพวกเจ้าคงจะรู้ตัวดีพวกเจ้าทำแบบนี้มันอาจจะส่งผลให้เจ้าได้รับกรรมเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นกลับไปเถิด กลับไปบ้านของเจ้าหยุดการกระทำเช่นนี้ โอ้ไปจริงๆด้วย ลุงเป็นยังไงบ้างครับลุงฮะลุง เอากรรมโอ้ เฮ้ยอ้าว ยังไงของแก เฮ้ย อวสานไฟไหน
อืมฝีมือร้ายกาจจริงๆเลยไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ เฝ้าที่นี่ไว้อย่าให้มันมาเด็ดขาดเลยนะโดยเฉพาะอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวตุ๊กตานั่นด้วย
Yes, madam, I understand.
ลุง ตายยังวะดูซิ ยังไม่ตาย
นายคงช่วยลุงของนายไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเป็นเพราะนายเลยเฮ้ยนายต้องช่วยลุงของฉันไว้นะนายต้องช่วยนะ
โทษทีฉันช่วยได้แค่นายจริงๆแต่เรื่องนี้กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองขอให้โชคดี
ลุง
ไอ้หลานชาย เชื่อลุงนะ ทุกอย่างจะไม่เป็นไร เชื่อลุงนะ แกทำได้อยู่แล้ว
ลุง ลุง
เรื่อง
เดินตรงนี้นะแล้วก็จับตรงนี้เดี๋ยวเก่งมากเลยไอ้หลานชายนี่นะจับลูกสาวของฉันไปอย่างนั้นเหรอ แล้วไอ้ตัวเล็กจะอยู่ยังไงล่ะ
นี่ไอ้หลานชาย ลุงสัญญากับหนูนะว่าลุงจะอยู่กับหนูตลอดไป สัญญากับลุงสิ ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไร ลุงสัญญานะ
นี่ไอ้ปีศาจแกลงมาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
What? You got it.
ฉันไม่อยากทำกรรมเพิ่มอีกแล้ว กลับไปซะ กลับไปโลกของแกเลย กลับไปเดี๋ยวนี้ ฮะ เซ อะไรนะเซฉันไม่ได้ยินเลยเซ เซ โอ้ยังอยู่ วันนี้ฝันเลยเนี่ย
ครับจะเปิดอย่างนี้ละครับ
ลุงอย่าเปิดนะลุง